โม เราทำแบบนี้มันจะดีเหรอ เราทำเกินไปหน่อยไหมอะ
เฮ้ยมันไม่เกินไปหรอกแก คนแบบมันต้องเจอแบบนี้แหละ แกนี่ ห้าม ไป จอด รถ ที่ คน พิการ นี่ ต้องเจอแบบนี้คนมักง่าย ไปแก เดี๋ยวเราไปแอบมันอยู่ข้างหลัง ดูซิถ้ามันมาเจอมันจะทำหน้ายังไง มาหรือยัง
ยังอะแก
เออคุณ กายภาพบำบัดวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ วันนี้ฉันมาทำกายภาพบำบัดได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย สนุกมากเลยค่ะคุณ
แค่คุณมีความสุขผมก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย
นั่นน่ะสิ
อืม
ใครมันมาเล่นพิเรนแถวนี้เนี่ย
มีอะไรเหรอคะคุณ
ก็ใครไม่รู้นะสิคุณ เอาอะไรมาเขียนรถเราไม่รู้อ่ะ
โม มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วอะ
ตายละ
นี่เราเข้าใจเขาผิดเหรอก้อย
ทำไงเนี่ย
ทำไงล่ะรีบไปขอโทษสิไป พวกเราขอโทษนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไรเหรอครับ
เออคือ โม วันนี้เราจะกินอะไรกันดี
ฉัน อยากกินส้มตำไก่ย่างอีกแล้วอะแก
จัดไปเพื่อน
หลังมอ
โอเค
ไป
ไป
เออแป๊บนึงนะโอ๊ย โอ้ปวดหลังมาก
เป็นอะไรของแกอีก
ไหนๆก็เรียนเสร็จแล้ว ฉันขอทาลิปหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ่ะเธอ เธอเธอเธอ เดี๋ยวนะ ปากฉันไม่แดง ฉันว่า ว่าฉันเหนื่อยมากเลย ฉันรู้สึกเหนื่อยๆเพราะว่าปากฉันไม่แดงอะแก
แกอย่ามาเวอร์ ฉันเห็นแกเต้นเป็นสิบเทคไม่เหนื่อยก็บ้าละ
เออ ใช่ ตอนฉันเต้นฉันลืมทาลิปอะ ไหนๆ ปากฉันก็แดงแล้ว ฉันขอเต้นอีกสักเพลงสินะถ่ายให้ฉันหน่อย ถ่ายถ่ายให้ฉันหน่อยถ่ายให้ฉันหน่อย
แกแกจะเต้นตรงนี้เหรอ ฉันอายคนนะโม
แกอายเหรอ
อืม
วู้วู้ วู้วู้ ฉันชื่อโมเป็นเพื่อนก้อยฉันชื่อโมเป็นเพื่อนก้อยดาดันดาดันดาดัน
โมพอแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ได้ได้แกดูแกตลกมากเลยอ่ะ
ไหน หัวฉันฟูมากเลยเฮ้ย ดูสิ แกทำไมฉันน่าเกลียดจังเลย เฮ้ยเฮ้ยแก ดูไอ้นั่นดิ แขนขาก็ปกติดีนี่ แล้วทำไมมันมาจอดรถในที่คนพิการอ่ะ โอ้ย ยังมีหน้ามายืดเส้นยืดสายอีก
เออจริงด้วย ร่างกายก็ปกติ แต่งตัวก็ดูดีมีสกุล แถมขับรถหรูอีกต่างหากนะแก น้อย ทำไมไม่มีจิตใต้สำนึกบ้างเนี่ย
คนมักง่ายแบบเนี้ยมันต้องเจอฉันสั่งสอนหน่อยละ
ยังไงแก
ฉันขอคิดแป๊บนึงนะ เออ นี่ไง ว่ะ เจอแน่ไอ้พ่อหนุ่มมักง่าย ไป
แกจะทำอะไร
เออนะแกตามฉันมาเถอะเดี๋ยวแกก็รู้เอง ไป ฉันเป็นคนเขียนรถคุณเองค่ะ ฉันเห็นว่าร่างกายของคุณก็ปกติดี แต่คุณกลับเอารถมาจอดในที่ จอดรถของคนพิการ ฉันก็เลยอยากเขียนเพื่อเตือนสติคุณ แต่ที่ไหนได้ คุณมารับ ขอโทษนะคะ
อ๋อ พอดีว่า ฉันมาทำกายภาพบำบัดแถวนี้ค่ะ แฟนฉัน ก็เลยมาจอดรถรับฉันที่นี่
เออคือ พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แค่พวกคุณขอโทษก็เพียงพอแล้ว ทำผิดและรู้จักยอมรับและแก้ไขเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่พวกคุณไม่ควรตัดสินคนอื่นเพียงแค่เห็นแวบแรกนะครับ หรือถ้าวันนี้มีคนมักง่ายมาจอดรถตรงนี้จริงๆ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ
ค่ะคุณ พวกเราขอโทษอีกครั้งนะคะ
ครับ งั้นผมกับแฟนขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวพวกเราช่วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูเช็ดรถให้ค่ะ เอาตรงนี้เลย
ขอให้แฟนคุณหายไวๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
โม เราทำอะไรลงไปเนี่ย เราไม่ควรตัดสินใครเพียงเพราะแวบแรกที่เห็นจริงๆ ครั้งเนี้ยเป็นบทเรียนราคาแพงของเราสองคนเลยนะ
ใช่ คราวหน้าคราวหลังเราจะทำอะไรเราควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน
เป็นไงล่ะวัยรุ่นใจร้อนสำนึกผิดไม่ทันเลยไหมล่ะ
เอ้า ก็เพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นไง เราก็เลยต้องเรียนรู้ในการผิดพลาด เราจะได้เติบโตในวันข้างหน้าไง
จ้า เราไปกินข้าวเถอะหิวมากแล้วเนี่ย